สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันยามมะแลงพี่น้องจ๋า เจอกันยามมะแลง ตากข้าวหมดมื้อมื้อนี้ ตากข้าวทั้งวันเลย ได้หนึ่งแดดแล้ว ได้หนึ่งแดดแล้วพี่น้องจ๋า ค่ำมาก็สิเก็บตอมข้าวไว้ ค่ำมาก็สิตอมข้าว ยามมื้อเช้าก็เอาออกมาตาก ยามมื้อเช้าก็ยังมาตากแผ่ เพิ่งได้หนึ่งแดด วันเสาร์อาทิตย์พุ้นละพี่น้องจ๋า ยังเก็บ ถ้ามันได้ ถ้าแดด
แม่
อะไรคะ วันเสาร์อาทิตย์ถึงสิเก็บ หาก็ได้มื้อนี้ หาก็ได้แดดหนึ่ง ได้หนึ่งแดดกับบ่ปานใดพี่น้อง พอดีอันนี้นี่ บ่ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องจ้า ฟ้าวตากมันหนา มันบ่มีอันนั้น มันบ่มีอันแยง มันบ่มีแยงตาก มันก็เลยหนา มันหนาก็ต้องอันน่ะดุ พลิกดุ ตากดุ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีค่ะ ใครอยู่น้องนารินไปโรงเรียน พอได้ตากข้าวอยู่ เพิ่นเผ็ดพี่น้องจ๋า เบิ่งเพิ่นกินอันสั่งบุ ฮ่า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  เดี๋ยวยามมาแลงก็สิตอมข้าวพี่น้องจ๋า ตอม ตอมไว้ มื้ออื่นเช้าก็เอาออกตากอีกคือเก่า ว่าสิเก็บวันเสาร์อาทิตย์พุ้นละ เราจะเก็บเสาร์อาทิตย์พุ้นละ
วันเสาร์อาทิตย์
แล้วค่อยเก็บ ตากไปก่อน
แม่ทรายดูด แม่ทรายดูด
เออ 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 เออ
แม่ช่วยหน่อย
อย่าเล่นข้าวแม่ อย่าเล่นข้าวแม่
แม่ อะไรมันขยับ แม่ อะไรมันขยับ
เท้าไงขยับดึกดับ ดึบดับ ดึบดับ ตากข้าวพี่น้องจ้า มื้อนี้ตากข้าวหมดมื้อ เป็ดกับพ่อเป็ด เป็ดกระจอบอยู่บ่เฝ้าก็ได้ เป็ดมาเป็นฝูง เป็ดคุณตามาเป็นฝูง เป็ดคุณตามารอกินข้าวเป็นฝูงๆเลย ติดตะคนบ่หนีเลยพี่น้องจ้า มาเป็นหมู่ จอบอยู่ เก็บข้าวพี่น้องจ้า ตอมข้าวไว้ เวลามันมีอหย่างเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นมา มันยังปิดไว้ง่ายพี่น้องจ๋า ตอมๆ พอได้ปิดเนาะ ตอมๆ ไว้พอได้ปิดง่าย เหตุการณ์บ่คาดคิดมาก็คือแล่นมาแล้วก็เอาผ้าคลุมได้เลยนะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าผึ่งไว้หั้น ถ้ามันมาแป๊บเดียว ถ้ามันมาหั้น มันเอาบ่ทัน มันหลาย เดี๋ยวนะแป้งสิตอมๆ ไว้พอได้ปิด สวัสดีค่ะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เป็ดมันจะมาแงบ
จะมาแงบ
เป็ดมันจะมาแงบข้าว
นี่มันปิดไฟเหรอ ก็มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ อาจจะไปนอนทำไมอย่างนั้นล่ะ มันก็คันเอง เดี๋ยวก็นอนไม่ได้นะกลางคืนนะ พอ พอแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ มา เคาะ เคาะ มีใครอยู่ไหมคะ ไม่มีเหรอ ไม่อะไร
เก็บไว้แบบนี้ละพี่น้องจ๋า ประมาณนี้ละ แล้วค่อยเอาอันนั่นมาคลุม เอาผ้าเต็นท์ เอาผ้าคลุม ผ้าดำมาคลุมไว้ กันฝนนำ กันเป็ดนำละพี่น้องจ๋า เป็ดมันติดตามบ่หันหลัง เป็ดมันก็มาแงบเข้า อันนั้นก็สิได้ไปตอมๆ ข้าว บ่ตอมคักดอก ตอมพอได้ปิดพี่น้องจ๋า ตอมพอได้ปิด เจอกันอีกคลิปหน้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ตากข้าวหมดมื้อ บ่ได้ไปไสเลย นู่น นู่น เป็ดอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นสวนยางนู่นหนู ไปไล่มันมาดิน่ะ มันหลงเพื่อนมันแล้วน่ะ ไปไล่มันออกมา ไปลูกไป มันจะลงน้ำอูนนั่นน่ะ ไปไล่มันออกมาทางแม่นี่ไป เจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยมีเวลาเข้าเบิ่งกัน ไปหาเพื่อนพี่น้องจ้า ตากข้าว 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 เก็บข้าวพุ้นละพี่น้องจ้า แล้วก็สิ้นเดือนพุ้นละเนาะ ทำไมไม่ไล่ลูก แล้วก็สิ้นเดือนพุ้นละจ้า แล้วข้าวแล้วน้ำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องจ๋า คลิปซ้ำๆ ซากๆ ช่วงนี้ก็ตากข้าวไปก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย